โอ้โหดูด้านข้างดิ ดูจมูกไง โอ้โห
พอเป็นบอลแล้วชัดกว่าปูนเยอะเลยนะ
ก็ผิวไง วัสดุไง ความรู้สึกของวัสดุไอ้นั่นมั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 น มันขาวนวลใช่ไหม
ครับ
เออมันก็ reflect กันไปมา สัตอ่าไอ้นี่มัน ไม่ความรู้สึกผิวมันเข้มแข็งกว่า ไอ้นั่นผิวมันฟูๆนะนวลๆเป็นแป้งๆอ่ะ ใช่ไหม
ครับ
เออ ก็ดูคุณดูตอนเป็นดินน้ำมันเนี่ยมันหนึก
เออ
มันเหมือนฟักทองตอนเป็นดินน้ำมันอ่ะ
ครับ
หนึกเหนียวใช่ไหมฮะ เออแล้วก็แล้วดูดูดูฉ่ำเพราะว่าความเยิ้มอ่ะ พอเป็นบรอนเนี่ยพอเป็นโลหะเนี่ยความรู้สึกมันมันแข็งแกร่ง ไอ้ที่มันไม่ชัดก็ชัด
เออ
เออ เหมือนสีขาวอ่ะขาวจั๊วไม่เห็นอะไรอ่ะ ไม่เห็นอะไรใช่ไหม
ใช่
นี่ lighting นะถ้าถ้าขนาดนี้แล้วถ้าพระปิดทองนะมันจะเห็นมากยิ่งกว่านี้อีกนะ เพราะนั้นแสงในอาคารที่ว่าพระต้องการเนี่ยมันไม่มากนะ
อืม
เออ นี่เห็นไหมผมผมแอนหลังเข้าไปอ่ะทำให้อกตั้งขึ้นเห็นป่ะ
ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ย ไม่น่าเชื่อนะถ้าเกิดมันรู้จักกระบวนการรู้จักว่าไอ้ขั้นตอนไหนมันทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนมันสามารถแก้รูปได้นะ นี่มันอาร์ตมันยังจำได้ว่าผมถามว่าคอมันอยู่ในตำแหน่งเดิมไหมมันบอกว่าเหมือนกับคว่ำลงไป คว่ำเยอะมาก เอวนี้ก็ผมเอาเข้าเยอะมากนะ โอ้โหเยอะเลยอ่ะพอพอเป็นบอลแล้วมันทื่อแปลกมากเลย ผมก็เลย กดหลังแล้วหน้าอกอยู่ที่เดิมแต่ว่าหน้าอกมันดูแอนเพราะกดหลังไง ก็อย่างเงี้ยหน้าอกเท่าเดิมพอกด กดบั้นเอวอ่ะ เออ ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
ที่เดิมแต่อาจารย์กดหลังเข้าไป
เออ ใช่ไหมไอการประสานมันก็เกิดขึ้นใหม่สิมันก็เหมือนกับว่าอกมันตั้งขึ้นเนี่ยเหมือนแบบ อ้าวเหมือนเราจะตั้งหน้าอกเนี่ย
เหมือนสูดอากาศเข้าไป
เออมันก็ต้องเนี่ยกดตรงนี้มันโนมันนั่นลมหายใจพูดถึงการกดเอวอ่ะให้กดให้มันแนบเข้าไปมันก็ยืดอกอ่ะ ยอมให้ก้นงอนนิดนึง
อ๋อนี่
ถ้าดูจากเส้นด้านข้างกับจมูกนะเขาจะเขาจะหมายถึงว่าเขาจะแอนออกเงี้ยเราดูเป็นพระเป็นคนปากจัดทุกทีเลยเราถึงได้กดลงไง โนโนโนเส้นที่เส้นเส้นไม่ใช่เส้นปากเส้นนี้เส้นนี้
อืม
ที่มันต่อจากจมูกเห็นป่ะ
ค่ะ
นี่ผม
อาๆ
พี่กดลงใช่ไหม
อืม
ถ้าโดยปกติมันจะล้อกับเส้นเส้นสันจมูกเลยนะเอ็นออกมาไง
มันจะยื่นมา
เออนั่นแหละอย่างนั้นอ่ะมันดูเหมือนเหมือนโกนปากจัดอ่ะ
ปากจู
เออเราก็กดปากบน
เม้มปาก
สะกดกลั้น
กดหมดนะ
แต่ว่า
อะไรที่เขาทำไม่ได้
ไม่ไม่แต่นี่แต่นี่แต่นี่เวลาเวลาเวลาฟันเนี่ยไม่ติดกันนะ
อ่า
เราปั้นให้ปากเพเยอนะถ้ากดฟันแล้วมันปากมันจะตึงพอตึงปั๊บมันเหมือนกับเกละเหมือนกับ
อือ ๆ
ลุ้นอะ
อือ ๆ
อารมณ์ลุ้นไม่ใช่อารมณ์สมาธิ
ค่ะอืม
อืม
เหมือนกับเราจะเราเชียร์บอลนะอุ้ยไม่ต้อง นี่
แย้ม ๆ ไหมคะ
โนเอาปากห้อย
อืมพริ้ง ๆอืม
ปากล่างเราดึงลงไงด้วยด้วยลูกคางด้วยเพเยอแต่ว่าไม่ได้เพเยอแบบอ้าแต่ว่า
อืม
ทำให้รู้สึกว่า ไม่ใช่เอากัดไม่เอาฟันกัดกันสิ
ผ่อนคลายอืม ๆ
กับปล่อยปากเราห้อยลงดิอ่านั่นนะคนละอารมณ์นะ
อือ
ถามว่าเวลาทำสมาธินะเราเอาฟันชิดกันหรือเราเราเลือกเพเยอปากล่าง เพราะจริงๆแล้วขากรรไกรล่างมันตัวขยับนะ
เยอะเออๆๆ
อันบนอยู่เฉยๆนะรู้เปล่าเออหลักฟิสิกส์มันนะ
อืม
<laughs> ปากปากมันใช่ไหมเพราะนั้นไอ้ฟันล่างมันจึงจะบดข้างบนใช่ไหม
ค่ะอืม
เพราะนั้นเราปล่อยข้างล่างไม่ให้โดนข้างบนมันจะเป็นการผ่อน
ๆ อือ ๆ อืม ๆ
นี่คืออารมณ์พระไม่ใช่ว่ากัด ผมว่าเราว่าพระสุโขทัยกัดฟัน ปากตึง
แต่เพื่อให้เกิดความงาม
ให้ดู
งามอะไรเราจะปั้นรูปสมาธิ
เออ อือฮึ
อืมทีนี้ เราก็หาเราก็ทดแทนความคุณค่าทางความงามด้วยวิธีอื่นสิอย่างกับพระทางเหนือเนี่ยสังเกตไหม
อือ
ปากห้อยหมดเลยนะเราว่านั่นแหละ
อืม
รู้หรือเปล่าว่า ก่อนที่พระ สมณะเถระขึ้นไป ที่ภาคเหนือในสมัยพระยาลิไทยในสมัยพระเจ้ากือนาเนี่ย พระพุทธรูปซึ่งสร้างก่อนหน้านั้นนะปากเพเยอลงล่างหมดเลย
อืม อืม ปากหย่อนหมด
แต่พอพระเออพอพระสมณะเถระขึ้นไปแล้ว พระพุทธรูป ปากจะเริ่มตึง
อืม อือ ๆ
เชื่อไหมว่า พระพระอุปัชฌาย์ที่อยู่ที่พม่าที่พระเจ้ากือนาต้องการให้มาบวชกุลบุตรที่เชียงใหม่อ่ะ เราให้พระสมณะเถระเนี่ยพระสมณะเถระไปบวชที่นั่นนะ แล้วก็กลับมาที่ศรีสัชนาลัยแล้วได้พระธาตุแล้วก็เอาพระธาตุไปถวายพระยาลิไทยแล้วบอกพระธาตุนี่ของแท้พระยาลิไทยว่าหลวงพ่อลองเชิญพระธาตุให้แสดงฉับพลันทรังสีเฉลิมศรัทธาของโยมสิ ก็ตั้งพิธีแล้วก็เชิญพระธาตุแสดงปาฏิหาริย์พระธาตุไม่แสดงปาฏิหาริย์นิ่งเงียบเฉย
อื ม ๆ
พระเจ้าลิไทยก็บอกว่า
ไม่เอา
หลวงพ่อเก็บเอาไว้เถอะ
เออ
โยมไม่ค่อยศรัทธาแกก็เอาอันนี้ขึ้นไปที่เชียงใหม่ไงไปถวายพระเจ้ากือนาแล้วทำพิธีเชิญพระธาตุเสด็จปาฏิหาริย์ที่วัดสวนดอกพระธาตุเสด็จปาฏิหาริย์เป็นฉับพลันทรังสีอ่ะ
อืม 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 อื อืม
ช่วงนี้พุทธศาสนาแบบที่ว่าพระสมณเถระไปบวชที่พม่าโดยพระอุปัชฌาย์องค์นี้ แล้วก็ก็กลายเป็นเป็นพระพุทธศาสนาแบบลังกาวงแบบแบบสุโขทัยอ่ะ ขึ้นไปอ่ะ พระพุทธรูปเปลี่ยน
อืม
เราเชื่อว่าเรื่องการสอนกรรมฐานเนี่ย
อืม
เรื่องอารมณ์สมาธิอ่ะ กรรมฐานและแต่สำนักไม่เหมือนกันนะแม่พอไม่เหมือนกันก็เอออาการทางกายต้องนั่งอย่างงู้นงี้บางองค์ยกไม้ยกมือใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ ๆ
มันมันมีส่วนต่อการออกแบบพระพุทธรูปเชื่ออย่างนั้นจริงๆเลยนะ เพราะถ้าเกิดพี่ไม่นั่งสมาธิภาวนาเนี่ยนะพี่ก็จะไม่มีอารมณ์ไม่รู้จักอารมณ์นี้นะ
อืมไม่สังเกต
เอ้กูนั่งเออกูนั่งสมาธิแล้วมาปากไปกดอะไรแล้วก็ผ่อนปาก
อืม อืม
พอผ่อนปากเหมือนพระทางเหนือเลย
อืม
เผยอปากห้างล่างลง แต่พระสุโขทัยปากตึง ก็ต้องกดฟันไง
อืมอือ ๆ ๆ
เพราะจ้องจะยิ้มไง
อืม รับแขก
เอาจริงๆไงปุ้มตรงนี้เป็นงานสร้างสรรค์นะเว้ยไม่ใช่มาพูดกันส่งเดชนะกู
<chuckles>
เออ ถามว่าไอ้พวกนักประวัติศาสตร์ศิลป์แม่งเคยรู้เรื่องที่ไหน เจอที่ไหนใครทำทำกี่องค์อิทธิพลใครพูดแค่นี้มันไม่รู้หรอกนี่เป็นงานสร้างสรรค์ขั้นสูงยังไงนะ
บอกเขายัง
กำลังบอกด้วยหนังสือเล่มแค่นี้
อืม <chuckles>
เอาปอมเอาจริงๆปอมเห็นไหม
เรี่ยวแรง ค่ะ
คางเนี่ยมีคนสังเกตนะทำไมคางอาจารย์มันเหาะ
ทางเป็นชั้นอืม
ทำไมคางแล้วคางหย่อนเห็นไหมนี่นี่
อือ ๆ ๆๆค่ะ
คางนี่เป็นเหนียงหย่อน
ค่ะ ๆ
นี่นะผมจะเราจะดึงให้นี่ลงไง
อืม
แล้วมีคนเห็นด้วยเขาบอกพระอาจารย์ทำไมตรงนี้
อืมๆ ยายแบบ
เขาเขาเข้าใจแสดงว่า
อื ม
มันมันเขาเห็นด้วยกายภาพใช่ไหมแต่จริงๆอารมณ์ภายในเราต้องการให้
ค่ะ อืม
ห้อยข้างล่าง
อืม
เนี่ยเนี่ยดูดิ
ค่ะ อือฮึ อือ ๆ ๆๆ
เพราะนั้นไอ้จมูกที่จิกนั้นไม่ใช่จิกส่งเดชนะไม่ได้จิกเพราะรูปแบบนะไหมมันจิกตามอารมณ์ที่ว่าเนี่ย
อืม
เออ
โดน
เฮ้ย เราว่าในบรรดางานสร้างสรรค์แบบที่มันเป็นภาพนามธรรมเป็นงานอุดมคตินะเป็นแอบสแตรกด้วยเพราะว่าพระเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะเพราะมันพยายามถ่ายทอดอารมณ์พระนิพพานอ่ะ
ใช่ อืม
แล้วมันมันถูกค้นหาคิดวิเคราะห์โดยคนมีกิเลสนี่ใช่ไหมเออมันก็ต้องเอาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นเออเนี่ย
ค่ะเออก็ต้องอืม ๆรับใช้ไอ้นั่นแหละอืม
ใช่ ปากเนี่ยต้องสังเกตปากว่างอนมากงอนน้อยใช่ไหมจมูกโด่งมากงุ้มน้อยงุ้มมากเพราะลมหายใจที่มากระทบเนี่ย
อืม
มันจะทำให้ สตินะมันไปมันไปตามที่ตรงกระทบ
อืมอืม
เหมือนเหมือนกับรู้สึกตรงไหน
ไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่งพนักงาน
เหมือนรู้สึกตรงไหนก็เป็นจิตตรงนั้นน่ะ
อืม
เหมือนเอามีดฟันหัวจิตอยู่ที่หัวแล้วมันเจ็บแบบนั้น
เออๆ
เขาก็
อันนี้ถ้าลมมันกระทบ
ใช่ ลมกระทบ เพราะว่าแต่ละคนจึงไม่เหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ ตำแหน่งอื
รูปหน้าไม่เหมือนกันใช่ไหมคนจมูกแบนคนจมูกอะไรใช่ไหม
ม ๆ ๆ
เออ เนี่ยมันมันไม่ใช่เหรอการคิดวิเคราะห์นี้ใช่ไหมที่พูดเมื่อกี้น่ะ
ค่ะ
รูปนี้อยู่ในเล่มนี้ด้วย
อืม
รูปที่รูปนี้อยู่ในหนังสือเล่มนี้
ค่ะ
ก็เราก็เวลาวิเคราะห์ วิเคราะห์สาระของรูปก็คือวิเคราะห์อย่างที่พูดเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
โหยนึกถึงองค์ที่อยู่แม่สอดนะนะองค์นั้นมันเด็กมากนะ อายุยี่สิบกว่า
ก็คิด ก็ตามความคิดตรงนั้นน่ะเนาะพี่เนาะเออ
เออใช่ อืมด้านข้างนี้สวยมือนี้ยาวผิดปกติใช่ไหม มือนี้ยาวกว่ามือนู้น เป็นความตั้งใจ
อืม
เออรูปต่อไปเนี่ยตัดแขนมันจะถูกกำหนดโดยโดยโดยกำไลข้อมือข้อต้นแขนน่ะ
ครับ
ไอเนี้ยมันตัดสูงไปนิด
ครับ
อืมพอตัดสูงแล้วมัน เอ้ยตัดสูงตัดเตี้ยวะตัดเตี้ยต้องตัดให้สูงกว่านี้มันจะได้ทำตรงนี้ง่ายนี่
อา ครับ
เออตรงจักรแล้นี่ คุณรู้หรือเปล่าว่าจักรแล้เวลาดึงเขาต้องไปดึงทางนู้นนะเจาะตรงนี้แล้วก็ดึงทางนู้น ดึงตรงกันข้ามอ่ะ
อ๋อ
เขาไปเชื่อมนะเขาไปเชื่อมไอ้แผ่นเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็เจาะแล้วก็เกี่ยวหูเนี่ยแล้วก็ดึงมา เชื่อมทองแดงอะติดกับเนื้อข้างในแล้วก็เกี่ยวหูทองที่เชื่อมนะดึง
ครับ อืม
เออเวลามันบวมออกอ่ะดึงกลับ แต่ถ้าข้างนอกก็ทุบเข้าไง
ครับ
อืม
เออแต่ถ้ามันเออ
แล้วก็ ข้างในอืมๆ
ใช่ เหมือนอย่างเงี้ย
ค่ะ
เหมือนอย่างเงี้ยตรงนี้ยุบเนี่ยมันต้องเจาะนี่ตีอ่ะ
อ๋อ
เออไม่งั้นจะทำไงตรงนี้ ตรงนี้ยุบลงไปเนี่ย
อืม
มันต้องเจาะรูทางนี้ แล้วก็ตีเอา
ตีให้โป่งออกอ๋อรองแล้วโป่งออก
เออเออ ไอ้จงจักรแล้เนี่ยมันยากไง
อืม
ครับ คือรอบ องค์ องค์ต่อไปเนี่ย ก็คือ
แต่ว่ามัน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 ต้องโดยอันนี้ไงไอ้โดยกำไลเขาต้นแขนเนี่ยพาหุรัดเนี่ย
อืม
มันต้องตัดตรงนั้นนะมันก็ไปตัดไงอะ
ต้องต้องตัดใต้หรือตัดเหนือ
ตัดเหนือสิตัดเหนือตัดขอบอะ
อา
ให้ให้ให้กำไลมาอยู่นี่อันนี้ก็เป็นเนื้อ
ครับ
เวลาชนก็รอยต่อก็คือ
อืมไม่เป็นไร
รอยสวมอะ
รอยสวม
อืม
เออ มีมีพระทิเบตด้วยนะที่คิดวิเคราะห์ว่าทำไมพระทิเบตหน้าอกแบนนะ
เพราะอะไรอะพี่?
แต่ หน้าอกแบนแล้วตั้ง
อืม
เพราะเขาห้ามลักษณะเหมือนผู้หญิง เขากลัวบาป
อ๋อ อืมเดี๋ยวจะยั่ว
เขาจึงกด เขาจึงกดเส้นหลังเพื่อให้หน้าอกตั้ง
อืม
แต่พระไทยเนี่ยเอาหน้าอกแหลมอย่างเดียว ผิดวิเขาถือว่ามันเป็นบาป
อืม
ว่ามันมีวิธีคิดหลายอย่างมากนะเพราะในมหาปุริสลักษณะวุรุพยัญชนะแปดสิบนะเขาบอกว่าต้องไม่มีลักษณะอันใดเลยที่มันมีลักษณะผู้หญิงเจือเข้าไป
อืม อืม
ผมว่าไอ้ชาวพุทธมันเคร่งครัดในเรื่องอะไรมันก็จะไป
ออก
อืม
พระที่เป็นหน้าอกนี่แบนแต่แต่เลยแต่ว่าตั้งได้ไงตั้งเพราะกดหลัง
อืม อืม แอ่นหลังขึ้น อย่างเงี้ยนะคะ
อืม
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 ไหล่ไม่ห่อ
เนี่ยมันเป็นวิธีอย่างพระทิเบตอยู่ เราเห็นเราชอบ
อืม
เอ้ยมันเข้าใจว่ามันเก่งว่ะ ไปดูพระสุโขทัยนมนมตั้งเลยนะ
อืม อืม <chuckles>
นี่หน้าอกแบนนั้นน่ะ เนี่ยดูดิ นูนปกติอะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับองค์ที่แม่สอดจะแหลมกว่านะนั่นแหลมไม่ใช่
เออแหลมกว่าค่ะ ให้นม
มันมีวิธีคิดนะ เราเห็นวิธีคิดอย่างคนโบราณนะ ว่าเขาระมัดระวังเรื่องอะไรพระอยุธยาเนี่ยรู้เลยว่าเขารังเกียจ รังเกียจเส้นเส้นสละสลวยแบบพระสุโขทัยแน่นอนเลยเขาจะใช้เส้นตรงกันข้ามกันนะ
อืม ๆ
คือเส้นสละสลวยมองเป็นราคะมองเป็นอะไรเงี้ยเขาไม่ใช้เขาใช้เส้นที่มันปกติอะ
ค่ะ อืม
ที่มันไม่
ไม่ต้องช้อยไม่ต้องอืมๆไม่สะดุ้งมากอืม
เออไม่ต้องไม่เขาถือว่าเป็น มันเส้นน่ารังเกียจ มันเป็นวิธีสร้างสรรค์กันคนละแนวทาง